อันนี้เป็นสะพานนาคราชช่วงที่หนึ่งนะคะ ได้อธิบายไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูดอกบัวแปดกลีบกัน ดอกบัวแปดกลีบ อันนี้ก็คือเป็นจุดสำหรับอธิษฐาน นะคะจุด ฐานคติของศาสนาพราหมณ์ฮินดูอาจจะเป็นเทพเจ้าประจำทิศทั้งแปดหรืออาจจะเป็นการย่อโลกและจักรวาลให้มารวมอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นจุดอันสำคัญหรือเรียกว่าจุดบริสุทธิ์นั่นเองในการจะก้าวเข้าไป นมัสการหรือบูชาเทพเจ้าดังนั้นพื้นที่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่รวมพลังหรือเป็นสะดือ นะคะของการอธิษฐานระหว่างฟ้าดินเนาะฟ้าดินหรือทั้งแปดทิศดังนั้นผู้ที่มีความเชื่อในพลังเทพเจ้าก็จะมาอธิษฐานในจุดตรงนี้นะคะ โอมนมัสชิวาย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  ขอคำอธิษฐานของลูกจงสำเร็จผลทุกประการเถิด สาธุสาธุสาธุนะคะ อันนี้พาทุกท่านอธิษฐานจิตแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปสู่ หน้าปราสาทกันว่าสวยสดงดงามขนาดไหนตามมาดูค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมสวยงามมากเลยนะคะ